สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ถ้าติ๊กกลับมาเอาเห็ดโตที่ติ๊กเพาะไว้เนาะค่ะเนาะ รอบก่อนติ๊กเก็บไปหน่อยหนึ่งเอาไปซิมแล้วค่ะ แซ่บจ้ะพี่น้องเนาะ ติ๊กก็จะมาเก็บอีกเนาะค่ะ รอบที่สองเนาะ เพราะว่ามันจะเริ่มแก่แล้วค่ะ ก็จะมาเก็บตีจ้า นี่จ้ะพี่น้อง มันเริ่มจากบานแล้วค่ะ ติ๊กก็จะเลือกเอาเนาะ ที่เอาไปซิมรอบนั้น มันแซ่บจ้ะ นี่ ติ๊กก็จะตัดไปเลยค่ะ ตัดขาไปเลยเนาะ ลืมเอาถุงมือมาจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาไป รอบแรกเก็บไป ไปซิมซื่อๆจ้ะ โอ้ย พ่อใหญ่เอาไปผัดเนยค่ะ แซ่บ ติ๊กก็เลยว่าเดี๋ยวมาเก็บอีกก่อนมันจะบานถิ่มหมดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันก็เริ่มบานแล้วค่ะ เริ่มได้น้ำแล้วเนาะ เลือกเอาค่ะ จริงตรงดอกมันแหละจะแซ่บ พี่น้องบางคนบอกว่าเห็ดนั่นก็เห็ดดำหวานบ่คะ หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวตีลงชื่อให้เนาะค่ะ ตีจำชื่อบ่ได้ว่าภาษานี่ชื่อว่าหยังก็ Blå Ridderhatt อิหยังสักอย่างหนึ่งเลยจ้ะ ภาษานอร์สเนาะพี่น้อง สิออกเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งจ้ะ นี่ค่ะ ตรงหมวกนี่ค่ะ กินแซ่บ หมวกกินแซ่บ แต่ว่าแกงติ๊กบ่ทันได้หุด บ่ทันได้ไปแกงค่ะ ตอนนั้นติ๊กเอาไป ติ๊กเอาไปให้พ่อใหญ่ลาวผัดเนยนะจ๊ะ ผัดเนยแล้วก็ติ๊กก็ซิมเนาะค่ะ มันก็แซ่บเนาะ ก็เลยมาเก็บเอา ขากล้องแยกตั้งยากๆจ้ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ พี่น้องที่ตอนติ๊กไลฟ์สดให้เบิ่งแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะเนาะ บอกว่ามัน บางคนก็ว่ากินได้ บางคนก็แนะนำนะคะ ให้ไปเบิ่งคนนั้นคนนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ อันนี้ตำแยฝรั่ง ลืม ฮู้ว่าตรงนี้มีตำแยก็ลืมเอาถุงมือมานำจ้ะ แต่มันบานแฮงติ๊กจะบ่เอาไปจ้ะ แล้วป้าที่ฮู้จักกันเนาะค่ะ ลาวเคยเก็บทุกปีแล้วว่า มันกินได้แล้วว่าค่ะ แล้วก็ให้ข้อมูลติ๊กมาเนาะ กลิ่นมันอาจจะบ่อันนั้นปานใดพี่น้อง กลิ่นมันอาจจะบ่ บางคนอาจจะบ่มักกลิ่นมันค่ะ กลิ่นมันบ่ค่อยหอมปานใด มันคือหอมกลิ่นคือยางไหม้อิหยังซี้ แต่ว่ารสสัมผัสเขานะคะ ยามเอาไปเฮ็ดกินมันแซ่บเนาะ พี่น้อง นี่ข้างในนี่ แป๊บนึงจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ หญ้า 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 อุ๊บ อุ๊บ อุ๊ย <laughs> สิหงายหลังพี่น้องเอ้ย สไตล์การเก็บเห็ดติ๊กก็สิอยากเว้าดูแหน่เด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ่ถูกใจผู้ใดบ่มักก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ ที่มักเว้าจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เนาะ ตรงนี้มันมีสีม่วงอีหลีจ้ะ นี่ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่ามัน อากาศมันแห้งเนาะค่ะ มันจะสีม่วงเข้มว่าซั่น แม่นอีหลีจ้ะ สีม่วง ทั้งตำแยทั้งอันหญ้าหนามเลยค่ะ อึ๊บ เดี๋ยวจกออกมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขามาตัดขา ข้างในดอกน้อยๆ ค่ะ เต็มอยู่ แค่สองกอก็จะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้อง สองกอสิเต็มตะกร้าแล้ว ติตัดขาออกหลายแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าอันเนาะ มันเป็นอันนี้ค่ะ นี่ กากลับไปไว้ที่เดิม ค่ะ ติ๊กจะมาเอาตะมุตรงนี้ ตรงที่ติ๊กเก็บมื้อนั้นจ้ะ <laughs> นี่มาฮอยติ๊กตัดเลยนะคะ มุตะมุ เก็บจากนี้แล้วจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งป่ามันปูอีกจักหน่อยจ้ะ ก่อนเข้าบ้านเนาะ เพราะมื้อนี้พ่อใหญ่ต้องพาน้องแมวไปเฮ็ดบาวค่ะ แล้วจุ่มนี่พี่น้องมัน นี่ตัดเอาเลยดีกว่า จะได้เต็มตะป๋องแล้วค่ะ อันนี้ยังได้น้ำอยู่ค่ะ ทางเยอรมันเพิ่นก็กินกันเนาะค่ะเนาะ แต่ทางนอร์เวย์บางคนก็กินค่ะ แต่ติ๊กก็เพิ่งได้เห็น อันนี้เป็นปีที่สองแล้วจ้ะ ปีแรกติ๊กก็ไปเห็นเนาะ แต่ว่าติ๊กก็บ่ได้เก็บมาค่ะ แต่ปีนี้ติ๊ก โอ้ยจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้แบตเตอรี่ เอ้ย มัน อันนี้เขาเจ้าแจ้งเตือนค่ะ ไอ้ความจำโทรศัพท์เต็มว่าซั่น ต้องมานั่งลบคลิปเก่าออกไปบักหลายเลยค่ะ เสียดายอยู่ค่ะ บางคลิปบ่ทันได้ลงก็มีจ้ะพี่น้อง แล้วติ๊กเก็บนี่ติ๊กก็จะไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ่ายยาวบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ อันความจำเต็มพี่น้องเอ้ย เอาส่ำที่เอาได้เนาะค่ะเนาะ ติ๊กต้องไปกลับบ้านไปอัปโหลดคลิป ลบคลิปเก่าออกจ้ะ หมวกมันหนาๆ จ้ะ มื้อนี้ทำความสะอาดออกไปเลยค่ะ ก็สิช้าแน่เนาะจ้ะเนาะ บ่ทันใจพี่น้อง <laughs> คนเบิ่งค่ะ นี่จะได้เต็มกระป๋องอีหลีจ้ะพี่น้อง ตำแย ตำแย จ้ะ แล้วติ๊กเก็บตรงนี้ ติ๊กก็จะออกไปแล้วค่ะ ติ๊กเอาหม่องนี้ก่อน มันอันนี้จักหน่อยค่ะ มันจูมพี่น้อง เอา นี่ค่ะ ดอกจูมเพิ่นเนาะ พอแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปป่าอื่นกันต่อนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ มันเป็นสีม่วงอีหลีค่ะ ฮึบ ได้มาเยอะแล้ว นี่ค่ะ ฟูนแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ติ๊กกะพาพี่น้องมาเก็บส่ำนี้นะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็เจอเลยจ้า นี่ค่ะ แม่นบ่ อุ้ย บ่แม่น ใบไม้พี่น้อง วาย ตั๋วเจ้าของ ตั๋วพี่น้อง แม่นอยู่จ้ะ <laughs> ตั๋วทั้งตัวเอง ทั้งท่านผู้ชมด้วย แต่ว่าปีนี้ป่านี่คือบ่เห็นหลายค่ะ เห็นแต่ใบไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า เจอแล้วจ้า โอ้ย เมื่อกี้พาพี่น้องออกจากป่า บ่แม่นออกป่าดอก ไปเก็บเห็ด กลับไปเก็บเห็ดอันเก่าเนาะจ้ะ เลยมาแวะป่านี่นำเนาะ เห็ดที่เก็บ ที่เห็นไว้นะจ๊ะ อู้ สีดำพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ้า ดอกยังสวยค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ อู้ หลายดอกค่ะ นึกว่าจะไม่เจอ วันนี้เข้าป่าคนเดียวอีกแล้วค่ะ ไปตัดขากันเนาะค่ะเนาะ เข้าป่าคนเดียว หลายดอกอยู่จ้า หลายดอกอยู่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่ตรง อันนี้ก็แม่น เก็บอยู่บ่ไกลดอกจ้ะ เก็บอยู่ข้างถนนเนาะ ย่างขึ้นมาน้อยหนึ่งค่ะ ป่าที่คุ้นเคย เราเคยมาเก็บทุกปีจ้ะ แถวนี้ มื้อนี้อาจจะบ่มีเสียงกรีดกราดปานใดเด้อจ้ะเด้อ บางท่านบางคนก็บ่มักเนาะค่ะเนาะ แต่เรื่องเว้าดูก็สิเว้าดูแน่จ้ะ เพราะเราอยู่ในป่าคนเดียวนะจ๊ะ นี่ค่ะ ป่านี่ขึ้นเขาเด้อค่ะพี่น้อง ย่างขึ้นเขา นี่ดอกหนึ่ง หาใส่กันเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้ก็จะหาง่ายอยู่ค่ะ เพราะสีเห็ดมันสิเข้มเนาะค่ะเนาะ เพราะมันโดนฝน โดนน้ำหมอก โดนความเย็นจ้ะ สิพาพี่น้องย่างมาทางนี้เนาะค่ะเนาะ เดินตามกันมา ถ้าพ้อเวิงใหญ่ๆ เราจะได้กรี๊ดด้วยกันอีกเหมือนเดิมจ้ะ ถ้าพ้อเวิงไม่ใหญ่เราก็เก็บหงุมหงิม บางทีก็เลี้ยว อันนี้เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยวอันนั้นผ่านตานะคะ อุ้ย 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 ว้า พี่น้องเอ้ย เมมโมรีติด เมมโมรีติดเต็มพี่น้อง จั่งใดบัดนี้ จะถ่ายเอาเป็นช็อตๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เสียดายเด้ หาพ้อเห็ดหลายๆ จั่งใดพี่น้อง โอ้ย อุตส่าห์ลบคลิปออกแล้วก็ยัง อันนี้